เงินที่ยืมผมไปครับ คืนได้ยังครับเสี่ย
ผมไปขอเงินคุณเมื่อไหร่คุณมีหลักฐานหรือเปล่าถ้าคุณไม่มีหลักฐานคุณก็อย่ามาพูดจาแบบนี้
นี่ยังรวยไม่ทันไรเลยลืมกำพืดตัวเองแล้วเหรอครับเสี่ย
เสี่ยขา
ว่าไงจ๊ะ
วันนี้เสี่ยจะพาหนูไปกินอะไรดีอะคะ
แล้วหนูอยากกินอะไรล่ะจ๊ะวันนี้ฮะ
เสี่ยเพิ่งขายที่ได้ใช่ไหมคะงั้นเราไปกินอาหารญี่ปุ่นกันดีไหมคะเสี่ย
อาหารญี่ปุ่นอีกแล้วเหรอ
ก็หนูชอบนี่คะเสี่ย
อ๋อกินทุกวันเลยนะอาหารญี่ปุ่นเนี่ยแต่ก็ได้แล้วแต่หนูแล้วกัน
ได้เลยค่ะ
ไม่มีปัญหา
เสี่ยคะเดี๋ยวเรากินอาหารเสร็จแล้วอะเสี่ยพาหนูไปซื้อกระเป๋าใบใหม่ด้วยได้ไหมคะ
เอ้าแล้วกระเป๋าที่เพิ่งซื้อไปไปไหนแล้วอะ
หนูลืมวางทิ้งไว้ไหนก็ไม่รู้อะค่ะเสี่ย
ลืมอีกแล้วเหรอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเสี่ยจัดให้เองเอากี่ใบก็จัดไปเลยค่ะ
เสียใจดีจังเลยค่ะเสี่ยคะแล้วหนูก็อยากได้ชุดโกโกวาด้วยอะค่ะ
โกโกวา
ใช่ค่ะ
ชุดชั้นในเหรอ
นั่นมันวาโก้ค่ะเสี่ย ชุดโกโกวาไงคะ
โกโกวา อ๋อ มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
ใช่ ใช่เลยค่ะเสี่ยหนูกำลังคิดเลยค่ะเสี่ย
จัดไปสิคะ
อ้าว เสี่ยอาจ ไม่ได้เจอฉันนานเลยเป็นไงบ้างครับเนี่ย
ไอ้
ครับผม
เสี่ยรู้จักกับนายนี่ด้วยเหรอคะ
ผิวเผินอะ
เดี๋ยวนี้กล้าพูดว่าผิวเผินนะครับเสี่ย
มันทำอะไรแถวนี้เนี่ย
เอ้า ผมจะมาทำอะไรแถวนี้บ้านผมอยู่ข้างหลังเนี่ยทำไมผมจะมาไม่ได้เสี่ย นี่ว่าแต่ ช่วงนี้ได้ข่าวว่าเสี่ยนี่รวยใหญ่แล้วนะครับผมล่ำซ้ำเลย เห็นว่าขายที่ได้เงินเป็นกอบเป็นกำโอ้โห
คุณเอาอะไรมาพูดผมก็ล่ำซ้ำอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ผมมันรวยแต่เกิด
โอ้โหกล้าพูดว่าล่ำซ้ำมาแต่ไหนแต่ไรนี่สมัยก่อนนี้ไม่ได้แต่งตัวแบบนี้นะโอ้โหที่ผมจำได้นี่แต่งตัวแย่กว่านี้เยอะตอนนี้ทรงเสี่ยเมื่อก่อนทรงเอ
คุณอย่ามาพูดจาแบบนี้ผมมาแต่งตัวแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรละอีกอย่างนะเมื่อก่อนผมแต่งตัวดีกว่านี้ด้วยซ้ำนี่แต่งตัวแย่ลงแล้ว
ว่าแต่เสี่ย เงินที่ยืมผมไปครับ คืนได้ยังครับเสี่ย
เสี่ย เคยยืมเงิน ไอ้นี่ด้วยเหรอคะ
คุณเอาอะไรมาพูดเนี่ยฮะคุณพูดจาให้มันดีๆนะ ผมไปยืมเงินคุณเมื่อไหร่คุณช่วยดูผมด้วยคนอย่างผมเนี่ยนะจะไปยืมเงินคนอย่างคุณคุณดูสภาพคุณด้วยเสี่ย ครับ เสี่ยช่วยผมหน่อยครับเสี่ย
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะ
เสีย ผมเดือดร้อนครับผมต้องการเงินครับเสีย
ไอ้โหเรื่องแค่นี้มันต้องทำขนาดนี้วะต้องการเงินเท่าไหร่
ผมขอสัก6,000ได้ไหมครับเสีย
6,000 โอ้โหแค่นี้เองเอาเลขบัญชีมา
ครับ ครับ
แหมทำอะไรขนาดนี้วะ
เลขเดิมเลยครับเสียครับ
อ๋อโอเคโอเค อ้าว
ขอบคุณมากครับเสีย
โอนเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวผมรีบใช้เลยครับเสียอุ้ยแจ้งเตือนมาแล้วครับเสียขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออ โอ้โหไม่ต้องทำขนาดนี้หรอกไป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 
ขอบคุณครับ
ทำงานทำการไป
พูดจาแบบนี้นี่ยังไงคิดจะมาปอกลอกกันเหรอไง
โอ้โหมาเป็นชุดเลยนะครับเสีย นี่ยังรวยไม่ทันไรเลยลืมกำพืดตัวเองแล้วเหรอครับเสีย
คุณอย่ามาพูดจาแบบนี้นะแบบนี้ผมเสียหายนะครับ ผมไปขอเงินคุณเมื่อไหร่คุณมีหลักฐานหรือเปล่าถ้าคุณไม่มีหลักฐานคุณก็อย่ามาพูดจาแบบนี้
โอ้โหหัวหมอด้วยหาหลักฐาน คุณไปออกโหนกระแสกับผมปะล่ะ
ผมไม่ชอบออกทีวี คุณไม่ต้องเอารายการมาอ้างหรอกถ้าคุณมีหลักฐานอ่ะคุณก็ไปหามาถ้าคุณมีหลักฐานผมก็ยอมจ่ายแต่ถ้าคุณไม่มีคุณอย่ามาพูดจาให้ผมเสียหายแบบนี้ไปดีกว่าหนู
ได้เสียจำไว้นะ
ไอ้พวกนี้
<laughs> เงินแค่นี้ไม่มีปัญหาหรอก <laughs> โอ้ได้เดี๋ยวรู้กัน
แดดร้อนจังเลย โอ๊ย
เอาเป็นอะไรล่ะจ๊ะน้องสาว
อ่าเจ็บขานิดหน่อยอะค่ะพี่
เจ็บขาเหรอ
ค่ะ
อ๋อแล้วนี่ กำลังจะไปไหนจ๊ะ
พอดีหนูจะไปเรียกรถข้างหน้าค่ะแต่ว่าไม่มีรถเลย
โอ้งั้น ไปรถพี่ไหม
จะดีเหรอคะ
เอ้ยคนกันเองดีอยู่แล้วเดี๋ยวพี่ไปส่งหนูเอง
อืม งั้นก็ได้ค่ะ
อ่ะงั้นขึ้นรถเลยจ้ะ
ค่ะ พี่คะ
หืม
พี่ก็ดูมีตังค์นะคะ
หนูนี่ตาถึงนะจ๊ะนี่ขนาดพี่แต่งตัวแบบ ธรรมดาแล้วนะเนี่ย มีก็พอมีเงินนั่นแหละค่ะ
อย่างนั้นทำไมพี่ไม่ขับรถยุโรปล่ะคะจะได้สมฐานะพี่
อ๋อรถยุโรปเหรอจ๊ะ จริงๆ พี่ก็สนใจเหมือนกันนะแต่ว่า คันนี้มันก็ยังขับได้อยู่ไงพี่ก็ไม่อยากใช้เงินสิ้นเปลืองอะนะต่อให้พี่จะมี ตังค์เยอะก็ตามอ่ะ
แต่ว่า ถ้าพี่ขับรถยุโรปอะ หนูจะให้พี่ขับรถมารับมาส่งทุกวันเลยนะคะ
นี่หนูพูดจริงหรือเปล่าจ๊ะอย่าล้อพี่เล่นนะ
จริงสิคะ
ว่าแต่ ไอ้รถยุโรปของหนูเนี่ยมันราคาเท่าไหร่แล้วจ๊ะ
ราคารถยุโรปก็แค่3-4 ล้านเองค่ะพี่
3-4 ล้าน ถ้าแลกกับการที่จะได้เจอหนูทุกวันแล้วเนี่ย <laughs> ก็ไม่แพงอ่ะนะจ๊ะน่าสนใจเลยทีเดียว <laughs>
พี่สนใจใช่ไหมคะ พอดีคนรู้จักหนูขายอยู่พอดีค่ะ สภาพใหม่เอี่ยมเลยนะคะ
อย่างนี้หนูพาพี่ไปดูได้ใช่ไหม
ได้สิคะเดี๋ยวหนูพาพี่ไปเองค่ะ
งั้นเราก็ไปกันเลยสิจ๊ะ <laughs>
นี่เลยค่ะรถยุโรป
โอ้โหคันนี้เลยเหรอเนี่ยมันต้องอย่างนี้สิมันถึงจะเหมาะสมกับฐานะของพี่ ว่าแต่คันนี้เขาขายเท่าไหร่นะจ๊ะ
คันนี้ขาย3 ล้านค่ะ
3 ล้านเหรอ โอเคนะดูจากสภาพ เออแล้วว่าแต่แล้วถ้าพี่จะเอาเนี่ยพี่จะต้อง จ่ายเงินอะไรยังไงมั่งจ๊ะ
พี่จะจ่ายสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์ดีคะ
โอ้ มาถามพี่แบบนี้ได้ไงคะ ไฟแนนซ์อะไรกันเล่าคนอย่างพี่เนี่ยมันต้องสดเท่านั้นพี่ชอบทำอะไร สดอะ
งั้นเดี๋ยวพี่โอนเงินทางบัญชีนี้นะคะ และเดี๋ยวหนูจะจัดการเรื่องรถ แล้วก็เรื่องเล่มรถทุกอย่างให้พี่หมดเลยค่ะ
นี่เดี๋ยวหนูจะจัดการให้พี่จนเสร็จเลยใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ
ถ้าหนูจัดการจนเสร็จแบบนี้เนี่ยพี่จะยินดีมากเลยค่ะ <laughs> พี่โอนไปแล้วนะคะ3 ล้านบาท
ได้รับแล้วค่ะ
แล้วก็ถ้าได้รับแล้วอย่างนี้เนี่ย เรา ขับรถคันนี้ไปหาอะไร กินกันอร่อยอร่อยดีไหมจ๊ะ
ยังไม่ได้ค่ะ พี่ต้องรอกุญแจรถก่อนนะคะ
โอ้ใช่ค่ะ ว่าแต่กุญแจอยู่ไหนเหรอจ๊ะ
อ้าวเสี่ยอัด ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าคุณจะมาซื้อรถผม นี่กุญแจคุณครับ รับไปสิครับ
นี่รถคุณเหรอ
อ่ะ รถผมสิครับอยู่ในบ้านผมจะเป็นรถใครไปได้ล่ะครับเสี่ยอาร์ต อันที่จริงแล้วเนี่ยรถคันนี้ผมก็ประกาศขายมาประมาณ สัก 7-8 ปีได้แล้วนะครับ ไม่มีใครเข้ามาดูเลยครับมีคุณเนี่ยเข้ามาดูเป็นคนแรกเลย สมกับเป็นเสี่ยจริงๆครับ
คุณนี่เพ้อเจ้อใหญ่แล้วนะ รถรุ่นนี้มันเพิ่งออกมาได้2 ปี คุณจะมาบอกว่าประกาศขาย 7-8 ปีนี่คุณพูดจาเพ้อเจ้อไม่เปลี่ยนเลยนะครับ นี่ไม่มีตังค์จะจ่ายต่อแล้วสิเลยต้องประกาศขายรถ ขายรถกินใช่ไหม จะซื้อรถอ่ะ คุณก็ต้องดูหน่อยว่ามันเหมาะสมกับฐานะคุณหรือเปล่า มีปัญญาที่จะผ่อนไหม แต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าผมช่วยสงเคราะห์คุณแล้วกัน
ก็เอาแล้วแต่คุณว่าเลยล่ะครับ จริงๆแล้ว ผมก็เพิ่งเจอคุณเนี่ยแหละครับที่ซื้อรถโดยที่ไม่ต่อราคาเลยสักคำโอ้โหล่ำซำอย่างที่บอกจริงๆเลยนะครับ
<laughs> มันก็แน่นอนอยู่แล้วครับช่วยไม่ได้อะคนมันรวยอะมีตังค์
แต่ผมก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณด้วยนะครับเสี่ยอัด ได้รถคันใหม่ไปขับเหมาะสมกับฐานะเสี่ยอย่างคุณเลยนะครับ
ผมไม่อยากจะเสียเวลาคุณละ หนูจ้ะเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันดีกว่าจ้ะ
เดี๋ยวก่อนนะครับ ผมเกรงว่าจะไปด้วยไม่ได้สิครับ
ทำไม
พอดีว่าผมสัญญากับน้องพลอยเขาไว้ว่าถ้าวันนี้เขาขายรถให้ผมได้เนี่ยผมจะแบ่งกำไรให้เขา 30% แล้วก็พาน้องเขาไปกินข้าวสักมื้อหนึ่งสิครับ
30% เลย
ใช่ครับ
งั้น ไว้โอกาสหน้าแล้วกันนะจ๊ะ
ค่ะ
เราไปกันเลยไหมครับ เชิญครับ ขอตัวนะครับเสี่ยอัด
เชิญ เฮ้ยเดี๋ยว คุณจะทำอะไรของคุณอ่ะ นี่ผมซื้อรถคันนี้แล้วคุณจะขับรถผมไปได้ไง
รถของผมใครบอกว่ารถคันนี้ของคุณนะครับเสี่ยอัด
เอาก็ผมจ่ายเงินไปแล้วอ่ะผมซื้อไปแล้วคุณจะขับรถผมไปได้ไงอ่ะ
ใครบอกว่าผมขายคันนี้ครับเสี่ยอัดคุณนี่เลอะเทอะแล้ว
เอ้า แล้ว ไม่ได้ขาย คันนี้ แล้วมันขายคันไหนให้กูวะ วอลโว่ 3 ล้าน